ห้า อันดับกองทุน SSF ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดตั้งแต่ต้นปีนะคะ เดี๋ยวท่านจะสรุปให้ว่ามีกองทุนไหนบ้างนะคะ และแต่ละกองทุนที่ผลตอบแทนดีๆเนี่ยเขาลงทุนในอะไรนะคะ ใครที่กำลังมองหาการลงทุนระยะยาว อยากจะลองเช็คดูซิว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงพฤษภาคมเดือนนี้นะคะ มีกองไหนทำผลตอบแทนดีๆนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Than Money Trick นะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องกองทุนรวม SSF กันต่อนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ หลังจากที่ทันลงคลิปนี้นะว่า SSF คืออะไรนะคะ สรุปเงื่อนไขอะไรต่างๆ ใครที่ยังไม่เข้าใจใน SSF นะคะ ก็ไปฟังคลิปนั้นก่อนนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็มาต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่มีคนอยากดูนะ ทันก็จะมาจัดอันดับนะคะ ห้ากองทุน SSF ที่ผลตอบแทนดีที่สุดแบบ year to date นะคะ year to date ก็คือตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้นะคะ ทันเรียกดูแล้วก็อัดคลิปเนี่ยวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หมายความว่า สี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกองไหนผลตอบแทนดีเดี๋ยวสรุปให้นะ เพื่อนๆฟังให้จบนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยทันจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการสับเปลี่ยนกองทุน SSF ด้วย แล้วก็จะมีทริคให้นะคะ ฟังกันให้จบนะ และก่อนที่จะไปฟังกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ติดตามช่อง Than Money Trick เอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ทันก็จะใช้เว็บไซต์อันนี้นะคะของ Finnomena นะในการเรียกดูนะคะ เรียกดูกองทุนผลตอบแทนดีนะ เดี๋ยวทันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างนะคะ เราก็เข้ามาที่หน้าของกองทุนหรือว่า fund นะคะ พอลงมาถึงตรงนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ ที่ให้เราเลือกดูว่าเราจะเรียกดูกองทุนประเภทไหนนะ วันนี้เราจะมาเรียกดูกันที่กองทุน SSF นะคะ เราก็ติ๊กตรงนี้ออกนะ เลือกแค่ SSF อย่างเดียวนะคะอ่าแล้วก็บลจ.ตรงนี้นะคะ จริงๆก็มีหลากหลายบลจ.เราก็จะเรียกดูทั้งหมดนะคะ ของทุกบลจ.ว่า SSF เนี่ยมีกองไหนบ้างนะคะ เอาทั้งปันผลนะคะ จ่ายปันผลแล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะ อันนี้ก็เราก็เรียกดูแบบ year to date นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของ ห้า อันดับแรกนะคะ แต่ว่าจะมีกอง SSFX เนี้ยติดมาด้วย เดี๋ยวท่านจะเอา SSFX อันนี้ออกนะคะ ท่านจะจัดอันดับแค่ ห้ากองทุน SSF ผลตอบแทนดีนะคะ แล้วก็จะสรุปเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปอ่านในหนังสือชี้ชวนให้นะคะ เพิ่มเติมว่าแต่ละกองเนี่ยลงทุนในอะไรบ้างนะคะ ลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ตั้งแต่ต้นปีนะ ในประเภท SSF ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดอันดับห้าได้แก่กองทุน แอล เอช Smart D SSF ขีด SSF นะ อันนี้เป็นของบลจ. Land and House นะคะ เพื่อนๆสังเกตนะ ถ้าเป็นประเภท SSF นะคะ ในชื่อกองก็จะมีคำว่า SSF อยู่ด้วยนะคะ ในทุกกองนะ ชื่อของกองทุนนี้นะคะ ชื่อว่ากองทุนเปิด แอล เอช Smart เพื่อการออมนะ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ถึงวันนี้ที่ทันเรียกดูวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ทำผลตอบแทนไปได้สูงมากเลยนะคะถึง สิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อกองทุนนี้ หนึ่งหมื่น บาทตั้งแต่ต้นปีนะวันที่เขาเก็บสถิตินะคะตอนนี้ถ้าถือมาเรื่อยๆเงินในกองทุนเนี้ยของเราก็จะโตขึ้นไป สิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะกองทุนนี้เป็นกองทุนรวมประเภทกองทุนรวมผสมนะคะความเสี่ยงระดับที่ห้านะคะกองทุนรวมผสมก็คือหนึ่งในประเภทของกองทุนรวมนะคะนโยบายก็จะมีการผสมกันในหลากหลายสินทรัพย์กองทุนนี้นะคะจะมีนโยบายการจ่ายปันผลด้วยส่วนนโยบายในการลงทุนนะคะของกองทุนนี้ก็จะลงทุนในหุ้นไทยไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้าของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนและก็จะผสมนะคะตามชื่อกองทุนผสมนะก็จะผสมการลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าหน่วย trust ต่างๆนะคะก็จะผสมมาด้วยนะกองทุนนี้จะลงทุนทั้งหุ้นแล้วก็อสังหานะคะในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศกลยุทธ์นะคะของกองทุนนี้ก็จะมีกลยุทธ์ในการลงทุนมุ่งหวังให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะคะหรือว่าเป็นกลยุทธ์แบบ Active Management นั่นเองนะคะมูลค่าเงินลงทุนขั้นต่ำของกองทุนนี้นะคะกองทุน แอล เอช Smart D เอส เอส เอฟ ขีด เอส เอส เอฟ อันนี้นะคะก็ไม่มีขั้นต่ำสามารถลงทุนได้เลยนะคะหนึ่งบาทก็สามารถซื้อได้นะอันนี้ก็จะอยู่ในอันดับที่ห้าค่ะอันดับที่สี่นะคะกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีตั้งแต่ต้นปีประเภท เอส เอส เอฟ นะคะอันนี้ได้แก่กอง I ขีด เอส อี คิว เอส ขีด เอ เอส เอส เอฟ นะคะอันนี้เป็นของบลจ. Innotech นะคะชื่อกองทุนเปิด Innotech หุ้นไทยยั่งยืน Systematic นะคะชนิดผู้ลงทุนเพื่อการออมแบบสะสมมูลค่านะตัวนี้นะคะจะเป็นประเภทกองทุนรวมตราสารทุนนะคะความเสี่ยงก็จะอยู่ในระดับที่หกจากระดับที่แปดนะคะผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะก็ทำไปได้สูงถึง ยี่สิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้หมายความว่าถ้าเราเนี่ยซื้อตั้งแต่ต้นปีนะคะที่เขาเก็บสถิตินะวันแรกที่ตลาดเปิดนะคะซื้อเป็น หมื่น นะคะแล้วก็ถือมาเรื่อยๆตอนนี้เงิน หมื่น ของเราก็จะกลายเป็นนะคะประมาณ หมื่นสองพัน กับอีกสิบสอง บาทนะคะกองนี้ตามชื่อเลยเป็นชนิดสะสมมูลค่าถ้าเราเห็นคำว่าสะสมมูลค่าในไม่ว่าจะกองไหนนะคะก็คือว่ากองนั้นเนี่ยจะไม่มีนโยบายในการจ่ายปันผลนะคะมีใครที่อยากได้แบบกองนี้เลยแต่ว่าอยากให้มีปันผลนะคะเราก็สามารถเลือกอีกกองหนึ่งได้ตัวนี้เขาเปิดมาคู่กันนะคะอันนี้ขีด เอ เอส เอส เอฟ ใช่ไหมคะถ้าเป็นกองปันผลเนี่ยก็จะชื่อเดียวกันแต่ข้างหลังจะขีด D D จาก Dividend นะคะขีด D เอส เอส เอฟ ผลตอบแทนก็ให้เท่ากันเลยตั้งแต่ต้นปีอันนี้ก็สามารถเลือกดูได้ว่าเราอยากเอาปันผลไม่ปันผลนะคะนโยบายของกองทุนนี้นะคะก็จะลงทุนทั้งหุ้นเล็กแล้วก็หุ้นใหญ่นะคะเป็นหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ อันนี้หมายความว่า หุ้นใหญ่ก็ลงทุน หุ้นเล็กก็ถือด้วยนะคะ แล้วแต่ผู้จัดการว่าจะให้สัดส่วนมากน้อยแค่ไหนนะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะแบ่งหุ้นเป็นสองกลุ่ม ถูกไหมคะ กลุ่มแรกก็คือหุ้นใหญ่หรือว่าที่จดทะเบียนในเซ็ตที่เพื่อนๆรู้จักกันนะคะเซ็ตร้อยเซ็ตห้าสิบเป็นต้นนะคะ ตลาดเซ็ตก็จะมีประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบริษัทนะคะ แล้วต่อมาก็จะมีตลาด เอ็ม เอ ไอ ด้วยนะ ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะ ก็จะจดทะเบียนเหมือนกัน แต่เป็นบริษัทที่ขนาดย่อมลงมานะคะ เป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็ก มี เอส เอ็ม อี อันนี้ก็จะจดทะเบียนที่ทุนจดทะเบียนเนี่ยน้อยกว่าเซ็ตนะคะ โดยบริษัทที่กองทุนนี้เลือกไปลงทุนนะคะ เขาก็จะคำนึงถึงปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ด้านสังคม แล้วก็ด้านธรรมาภิบาลของผู้บริหารด้วยนะคะ กลยุทธ์ของกองทุนนี้ก็จะเน้นสร้างผลตอบแทนให้มากกว่า เซ็ต ที อาร์ ไอ ในระยะยาวนะคะ เซ็ต ที อาร์ ไอ ก็คือดัชนีที่เขาใช้วัดนะคะ อันนี้ก็แนวแนวเป็นกลยุทธ์แบบ Active Management นะคะ เขาก็จะมีการคัดเลือกหุ้นนะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจอย่างเป็นระบบนะคะ ที่ทำให้กองทุนเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าดัชนีนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มลงทุนขั้นต่ำนะคะ ได้ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และนี่ก็คือกองทุนที่อยู่อันดับที่สี่ค่ะ และต่อมานะคะ เรามาที่อันดับที่สามกันบ้างนะคะ อันดับที่สามได้แก่กองทุน เอ เอส พี เอส เอ็ม อี เอส เอส เอฟ นะคะ อันนี้เป็นของบลจ. Asset Plus นะคะ ชื่อกองทุนเปิด Asset Plus Small and Mid Cap Equity เพื่อการออมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกองทุนประเภทกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ เป็นหุ้นเหมือนกันนะ เหมือนกองเมื่อกี้นะคะ ความเสี่ยงเนี่ยจะอยู่ในระดับที่หกนะคะ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีที่กองทุนนี้ทำได้จนถึงวันนี้นะคะ ก็ทำไปแล้วถึง ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างสูงมากนะ ซื้อไว้ หนึ่งหมื่น นะคะ ตอนนี้กองก็จะโตมาเงินเราก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า บาทนะคะ กองทุนนี้ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะคะ และนโยบายของกองทุนนะคะ กองนี้ก็จะเน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กตามชื่อนะคะ Mid and Small Cap นะคะ ในหุ้นสามัญที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ เนาะ ก็จะคล้ายๆกับกองเมื่อกี้นะคะ จะลงทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่นะคะ โดยกองนี้จะเลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มีแนวโน้มการเจริญเติบโตตามธุรกิจ คือทั้งหุ้นเล็กหุ้นใหญ่ แล้วก็จะมีการคำนวณดูนะคะ ว่าอันไหนจะเติบโตมากนะ ก็จะลงทุนในในตัวนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะลงแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ไม่มีต่างประเทศ กลยุทธ์นะคะของการลงทุนในกองทุนนี้ก็จะมุ่งหวังให้ผลตอบแทนหรือว่าผลประกอบการเนี่ยสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะคะ หรือที่เราเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นกลยุทธ์แบบ Active Management นั่นเองนะคะ แล้วก็กองทุนนี้เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำได้ที่ ห้าพัน บาทค่ะ อันดับที่สองนะคะ กองทุนรวมประเภท เอส เอส เอฟ ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดตั้งแต่ต้นปีนะคะ ได้แก่กองทุน ที เอส เอฟ เอส เอส เอฟ นะคะ อันนี้เป็นของบลจ. Tisco นะคะ ชื่อว่ากองทุนเปิด Tisco Strategic Fund นะคะ เป็นชนิดหน่วยลงทุนเพื่อการออมนะคะ อันนี้เป็นกองทุนประเภทกลุ่มตราสารทุนนะคะ หรือว่าหุ้นนะ เพื่อนๆจะสังเกตนะ ส่วนใหญ่จะเป็นกองทุนหุ้นนะ ที่ทำผลตอบแทนดีๆนะคะ ในช่วง สี่ เดือนนี้นะ ความเสี่ยงก็จะอยู่ระดับที่ หก นะคะ จากระดับที่ แปด ผลตอบแทนนะ หรือว่าผลการดำเนินงานตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงวันนี้ทำไปได้สูงถึง ยี่สิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าถ้าเราซื้อ หนึ่งหมื่น นะคะ ตอนนี้เงิน หนึ่งหมื่น ของเราอยู่นิ่งๆเลยนะ ไม่มีการซื้อเพิ่มนะคะ เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทนะคะ ถือว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะคะ ใน สี่ เดือนนะ กองทุนนี้นะคะ ไม่มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะคะ นโยบายที่ลงทุนนะคะ ก็จะลงทุนในหุ้นไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนนะคะ แล้วก็จะมีลงในพันธบัตรตั๋วเงินคลังนะคะ หรือว่าตั๋วแลกเงินตราสารหนี้กึ่งทุนอะไรด้วยนะ ที่ท่านกดเข้าไปดูนะคะ กองทุนนี้ ห้า ตัวแรกก็จะอยู่ในหุ้นที่อยู่ในเซ็ตนะคะ เป็น เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะคะ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการกองทุนก็จะมุ่งหวังให้ผลประกอบการสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะ หรือว่าเป็นที่เขาเรียกว่า active management นะคะ เงินลงทุนขั้นต่ำของกองทุนนี้ถ้าใครสนใจก็ไม่มีขั้นต่ำนะคะ เท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราเดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นประเภท เอส เอส เอฟ นะ ให้ผลตอบแทนดีที่สุดแบบ year to date นะคะ ตั้งแต่ต้นปี หกสี่ จนถึงวันนี้นะคะ ได้แก่กองทุน Tisco เอ็ม เอส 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 เอฟ นะคะ เป็นของบลจ. Tisco อีกแล้วนะคะ ชื่อว่ากองทุนเปิด Tisco Mid Small Cap Equity นะคะ อันนี้เป็นกองทุนประเภทกองทุนรวมตราสารทุนนะคะ ความเสี่ยงก็จะอยู่ระดับที่ หก นะคะ ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีนะที่เขาทำได้นะคะ ทำได้สูงถึง ยี่สิบหกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าซื้อกองทุนนี้ไว้ หนึ่งหมื่น นะคะ กองทุนนี้ก็จะโตมาเลยนะคะ แบบว่าตอนนี้เงินก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาทโดยประมาณนะคะ กองทุนนี้ก็จะเป็นกองที่ไม่มีนโยบายจ่ายปันผลนะคะ นโยบายหลักของกองทุนนะก็จะลงทุนในหุ้นนะคะ ในบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าเซ็ต แล้วก็จะมีลงหุ้นเล็กด้วยนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะ อันนี้ก็จะเลือกที่ปัจจัยพื้นฐานดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็มีแนวโน้มในการเจริญเติบโตทางธุรกิจนะคะ กองทุนเนี้ยเขาจะเน้นที่บริษัทกลางและขนาดเล็กเป็นหลักนะคะ เฉลี่ยในรอบบัญชีนะคะ อันนี้ก็จะลงบริษัทขนาดกลางและเล็กร้อยละแปดสิบนะคะ ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุนนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะต่างจากอันดับที่สองที่พูดไปนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหุ้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น mid small cap นะคะ หรือว่าหุ้นเล็กหุ้นกลางนะคะ กลยุทธ์ในการบริหารจัดการกองทุนก็ active management นะคะ มุ่งหวังให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงกว่าดัชนีชี้วัดนะคะหลายคนที่สงสัยว่าแล้วไอ้ดัชนีชี้วัดเนี่ยมันคืออะไร เพื่อนๆต้องดูในหนังสือชี้ชวนนะคะ แต่ละกองเนี่ยก็จะอ้างดัชนีชี้วัดไม่เหมือนกัน บางกองก็จะเป็นดัชนี เซ็ต ที อาร์ ไอ นะคะ บางกองก็จะเป็นดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ที่เขาเอาไว้ใช้อ้างอิงนะคะ ก็ต้องอ่านในหนังสือชี้ชวนก็จะอยู่หน้าหลังๆนะคะ เงินลงทุนขั้นต่ำที่เริ่มได้กองนี้นะคะ ก็เริ่มได้ที่ ห หนึ่งพัน บาทค่ะและนี่ก็คือ ห้า อันดับนะคะของกองทุนที่ผลตอบแทนดีที่สุดในประเภท SSF นะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันนะคะที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาคำถามนี้น่าสนใจนะท่านหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเป็นคำถามว่าถ้าเราเนี่ยตัดสินใจซื้อ SSF สักกองหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะขายเนี่ยก็คืออีกสิบปีข้างหน้าแล้วถ้าระหว่างทางเนี่ยกองทุนที่เราลงทุนมันเกิดผลตอบแทนไม่ดีเปลี่ยนนโยบายหรือเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะไปได้แล้วอันเนี้ยเราจะทำอะไรได้เพราะว่าเราขายไม่ได้ถูกไหมคะอันนี้ก็ตอบแบบนี้นะคะว่าเราสามารถที่จะสับเปลี่ยนกองทุนได้ค่ะเราสามารถสับเปลี่ยนกองทุนได้นะคะยกตัวอย่างว่าถ้าเราเนี่ยซื้อกองทุน A นะแล้วก็ถือไปสามปีนะคะกองทุน A เนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วไม่ตรงกับเป้าหมายที่เราวางไว้เราก็สามารถสับเปลี่ยนนะคะไปอยู่ในกองทุนอื่นได้นะสับเปลี่ยนก็คือเป็นขั้นตอนของคล้ายๆว่าขายออกจากกองเดิมแล้วก็ไปเข้าซื้อกองใหม่นะคะแต่สับเปลี่ยนเนี่ยระบบจะทำให้เราไม่ต้องกดขายเองไม่ต้องเข้าซื้อเองอันนี้เขาเรียกสับเปลี่ยนกองทุนนะคะแต่การสับเปลี่ยนกองทุน SSF เนี่ยจะต้องเป็นกองทุนที่อยู่ในประเภท SSF เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะสับข้ามประเภทไม่ได้นะเช่น SSF จะไปสับกับกองทุน SSF X อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะหรือว่า SSF จะไป อาร์ เอ็ม เอฟ ไม่ได้เราจะสับได้แค่ SSF ไป SSF เหมือนกันแบบเนี้ยสามารถนะคะและอันนี้ทันให้ทริคเพิ่มเติมนะคะถ้าใครเนี่ยอยากลงทุนใน SSF เนี่ยลองดูบลจ.ที่มี SSF หลากหลายประเภทนะคะพูดง่ายๆก็คือบลจ.นี้เปิด SSF มีให้เลือกมากมายหลายกองหุ้นไทยก็มีนะคะหุ้นต่างประเทศก็มีหุ้นจีนก็มีอันนี้ยกตัวอย่างนะเพราะว่าเวลาเราสับเปลี่ยนเนี่ยเราสับเปลี่ยนในบลจ.เดียวกันมันจะง่ายกว่าการข้ามบลจ.นะคะถ้าบลจ.เดียวกันเนี่ยเราสามารถสับแบบไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไปได้อย่างบลจ. A จากหุ้นไทยเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่โอเคอีกสามปีก็สับเป็นบลจ. A เหมือนกันแต่ว่าไปหุ้นต่างประเทศแบบนี้ทำได้นะคะการสลับสับเปลี่ยนข้ามบลจ.เนี่ยบางทีก็จะมีเงื่อนไขเยอะนะต้องดู ตั้งแต่บลจ.ต้นทางนะคะแล้วก็บลจ.ปลายทางเนี่ยว่ามันแมทช์กันไหมนะคะสับเปลี่ยนได้แหละแต่ว่าที่ทันดูเนี่ยมันไม่ได้ถูกกองทุนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือในบลจ.เดียวกันเนี่ยสับได้ทุกกองทุนที่เป็น SSF เหมือนกันนะคะก็ลองดูบลจ.ที่มี SSF ให้เลือกหลากหลายนะคะก็จะถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะในการซื้อหรือว่าลงทุน SSF ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะวันนี้ทันก็มาจัดอันดับนะคะห้าอันดับแรกนะแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าผลตอบแทนในอดีตไม่ได้เป็นตัวการันตีถึงผลตอบแทนในอนาคตนะคะวันนี้เรามาคุยกันเหมือนว่าเรารู้ว่ามาเช็คกันประมาณนี้ว่าเทรนด์ที่ผ่านมาสี่เดือนเนี่ยกองที่อยู่ในสินทรัพย์ไหนเนี่ยมันเติบโตเยอะๆนะคะเอาไว้เป็นหลักพิจารณานะคะเอาไว้เป็นความรู้เอาไว้ดูเผื่อเป็นทางเลือกพูดแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าการที่เราจะลงทุนเนี่ยอย่าลืมว่าเราก็จะต้องมองไปถึงอนาคตนะคะว่าอีกห้าปีอีกสิบปีนะคะสิ่งที่เราลงทุนในสิ่งสิ่งนี้มันจะยังเติบโตอยู่ไหม ถ้าสังเกตก็คือว่าห้า ห้าอันดับที่ผ่านมาเนี่ยจะลงทุนมีทั้งหุ้นเล็กหุ้นกลางมีตลาด เอ็ม เอ ไอ อะไรแบบนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่าข้อดีนะคะของการลงทุนในหุ้นเล็กนะคะหรือว่าหุ้นกลางเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการเติบโตอีกเยอะนะคะบางคนก็บอกว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยยังไม่ได้สนใจในหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะทำให้ต้นทุนเนี่ยก็ยังถือว่าถูกอยู่นะคะแล้วก็มีสเปซในการเติบโตได้อีกสูงนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าข้อจำกัดก็มีนะคะเพราะว่าหุ้นเล็กหุ้นกลางเนี่ยมันก็ไม่มั่นคงเท่าหุ้นใหญ่นะอันนี้ก็จะต้องกลับมาถามใจของเรานะคะว่าเราเนี่ยชอบลงทุนแบบไหนนะคะอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆนะคะอย่าลืมว่า high risk high expected return นะคะความเสี่ยงสูงการคาดหวังผลตอบแทนมันก็สูงไปด้วยนะแต่ว่าความที่เราไปลงทุนหุ้นใหญ่นะยกตัวอย่างนะคะถ้าหุ้นใหญ่เนี่ยความเสี่ยงมันอาจจะน้อยลงเพราะว่าบริษัทแข็งแกร่งมั่นคงกว่าอะไรแบบนี้นะคะก็ลองเลือกดูที่เพื่อนๆเชื่อแล้วก็มีความรู้นะคะแล้วเราก็ไปลงทุนได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็รอไปเลยยาวๆนะสิบปีนะคะอย่าสลับสับเปลี่ยนบ่อยจนเกินไปนะคะการสับเปลี่ยนเนี่ยมีค่าธรรมเนียมนะคะอย่างน้อยๆเราดูปีหนึ่งครั้งสองครั้งก็พอเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวนะอันนี้พูดถึง เอส เอส เอฟ นะคะวันนี้นะคะก็มาแค่นี้นะก่อนที่จะไปนะคะใครชื่นชอบคลิปวันนี้ของทันนะช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปได้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีมีประโยชน์นะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง Than Money Trick นะคะมาเป็นเพื่อนกับทันเอาไว้นะในช่องนี้นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งนะใน Facebook ก็มีนะคะ Facebook ก็จะพูดคุยกันมากหน่อยนะคะก็จะมีการโพสต์เกือบทุกวันนะคะหรือในกลุ่มปิดนะคะเราจะได้ใกล้ชิดกันเข้าไปอีกนะคะใครอยากรู้จักกับทันรู้จักกับเพื่อนสมาชิกก็เข้ากลุ่มปิดนะคะชื่อกลุ่มเพื่อนออมเงินและลงทุน by than Money Trick นะคะเดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะวันนี้ที่ท่านอาจสมาชิกก็ หนึ่งแสน คนขึ้นไปแล้วนะคะเยอะมากๆนะคนที่รักในการออมรักในการลงทุนนะคะเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย